ในที่สุดศึกของขุนพลก็กำลังจะเริ่มค่ะ ขุนพลของทีมบาดูโซเลก็คือ นักสู้มิคาโดกาโอเจ้าเก่านั่นเองค่ะ และคู่ต่อสู้ของเขาก็คือ ผู้ที่เพิ่งลงแข่งขันเป็นครั้งแรก ขุนพลของทีม Dark Dominators นักสู้เกรมลิน ผู้ที่ไม่ยอมเปิดเผยทั้งชื่อจริง และประวัติการแข่งค่ะ เอาละค่ะ และสุดท้ายพวกเราจะได้เห็นการต่อสู้แบบไหนกันแน่
เรสึคุง สมัยก่อนทางตะวันตก เคยมีภูตจักรกลที่ชอบช่วยเหลือมนุษย์อยู่ แต่ว่ามนุษย์กลับไม่สำนึกถึงบุญคุณนั้น เจ้าภูตเลยกลับกลายเป็นเคียดแค้นมนุษย์ ชื่อของภูตนั่นก็คือเกรมลินนั่นเอง อะนี่นายเป็นใครเนี่ย เรียกฉันมาที่นี่มีเป้าหมายอะไรเหรอ นายเองก็เหมือนกันเรสึคุง ถึงจะจัด deck ที่แข็งแกร่งให้บัดดี้ไฟเตอร์ใช้สู้มาแล้วมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยสำนึกบุญคุณของนายเลย แต่ว่าฉันน่ะไม่ใช่นะ นี่หรือว่าไอ้นั่น ใช่แล้ว Flag Card ของ Darkness Dragon World ที่นายโหยหายังไงล่ะ ตั้งแต่วันนั้นมา เราก็คือเกรมลิน
ตอนศึกของศิษย์อาจารย์ เดททาริก้าปะทะบาคุริวกะ นี่คือ deck สุดแกร่งของพวกเราที่จะเบิกทางไปสู่อนาคตลูมิไนส์ บาคุริวกะ
ความมืดมิดอันไร้ก้นบึ้งจะย้อมหัวใจของนายให้กลายเป็นสีดำ Dark Luminize โลกมืดมนอนธการ
บัดดี้ไฟ
ไป Raise the flag Dragon World
Raise the Flag Darkness Dragon World บาคุ ฉันจะสอนให้อดีตลูกศิษย์ของนายได้รู้ ว่าการจัด deck ที่ใกล้ชิดกับ fighter เนี่ยมันโง่เง่า
ลุยแล้วนะ ขอแจ้งไนฟ์ดราก้อนไปช่องกลาง
ว่าไงนะ
อะไรกันเนี่ย บัดดี้ monster ใบนั้นของท่านริวเอนจิทาสุคุแจ็คไนฟ์ดราก้อนลงมาสู่สนามเฉยเลยค่ะ มันเกิดอะไรกันขึ้นคะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยสักนิดเลยค่ะ
ต้องขอบคุณเธอจริงๆ
อย่าลืมขอบคุณบาคุที่เขาจัด deck ให้ด้วยล่ะ
หมอนั่นยอมจัด deck นี้ให้ทั้งที่ไม่มีเวลาเนี่ยนะ
ใส่การ์ดที่ไม่จำเป็นเข้ามา เพราะเป็นคำขอของ fighter งั้นเหรอ ไม่ได้เข้าใจเลยสินะ บาคุ Blade Terminal
The Move It
คออัศวินดำกอเดรสไปช่องกลาง
จัดการ
คอไปช่องซ้ายมือปืนกระสุนมารกัสบอล
พร้อมยิงเสมอ
แล้วก็คอมังกรมรณะเดดเกสดราก้อนไปช่องขวา <laughs> ร่าย อักเซลเอ็นฮะ ทิ้งการ์ด5ใบจากกองการ์ด ได้รับเพิ่ม1 gauge ฉันทอดทิ้ง fighter ที่ไม่เข้าใจการจัด deck ของฉันไปแล้วทั้งหมด เริ่มต้นที่แจ็คก่อนเดดเกสรีบจัดการเจ้าตัวเกะกะนั่นก่อนเลย ทาสุคุฉัน อยู่ตรงนี้นี่ไง รับความเจ็บปวดนี้ด้วยวิญญาณ Spectral Strike กอนเรกโจมตีใส่ fighter
ได้อยู่แล้ว
กัสปาลงมือต่อ
รับทราบปฏิบัติ
เริ่มมาก็โจมตีต่อเนื่องไม่หยุดค่ะนักสู้เกรมลินใช้วิธีต่อสู้แบบไม่ให้มีช่องว่างเลยค่ะ
ฉันไม่ใช่ fighter หรอก แต่เป็นนักจัด deck ฮะ ผลของการดวลบัดดี้ไฟท์มันรู้ชัดกันตั้งแต่ตอนที่จัด deck แล้ว การดวลกันของ fighter น่ะมันเป็นแค่ของแถมไร้ประโยชน์เท่านั้น
หน่อยแบบนั้นก็เหมือนกับพูดว่า fighter อย่างพี่กาโอไม่จำเป็นนะสิ
โอ้ยได้ไงอ่ะพูดงี้ได้ไงอ่ะฮะโว้ย ไม่เอาไหนเลย
มันถูกต้องแบบนี้มั่วซั่ว
ทุกคนโมโหใหญ่เลย
คุณยายเองก็โมโห
ไม่ยอม
ถ้าขืนพูดแบบนั้นเดี๋ยวเพื่อนก็หายหมดหรอก
แบบนี้ถ้ากาโอเกิดแพ้ขึ้นมา fighter อย่างพวกเราก็หมดประโยชน์นะสิ
ห้ามแพ้คนแบบนั้นเชียวล่ะกาโอ
ขอบูมเมอแรงดราก้อนไปช่องกลาง
มาเจอกันหน่อยเจ้าบ้า
จากนั้นติดตั้ง Dragon Return System เรียบร้อยกาโอ Formation Nest ลุยเลยบูมเมอแรงดราก้อน
บูมเมอแรง attack
เฮ้ย ไปเลย
ร่ายเดวิลสติกมา
งอ บ้าเอ้ย กลับขึ้นมือก่อนแล้วนะ
ใช้ Devil Stigma สังเวยโกรเดตเพื่อหลบการโจมตีของนักสู้กาโอได้เพิ่มมา2 gauge แถมยังฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยล่ะค่ะ แต่ว่า ทางฝ่ายนักสู้กาโอจากการที่บูมเมอแรงดราก้อนกลับขึ้นมือผลจาก Dragon Return System ก็ทำให้ได้เพิ่ม1 gauge พร้อมกันนั้น critical ของดัมซอสก็เพิ่มขึ้น1หน่วยด้วยค่ะ
เดเกอร์รัมโจมตีใส่ fighter
ดันส์มาคาเบิล
โอ้
ทะลวงให้ทะลุริวแรมมาเกอร์
ถ้าการโจมตีได้สำเร็จนักสู้กาโอก็ชนะเลยค่ะ
ร่ายโล่แห่งมังกรดำ
เฮ้ย อีกแค่นิดเดียวเองโย่
นายคิดว่าไงล่ะ
ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ ให้ถูกก็คือกำลังรอบางอย่างอยู่ นี่คือที่ฉันรู้สึกนะ
นินลึกลับจริงๆ
ร่าย จั่วการ์ด2ใบด้วยอาบิสซิมโฟเนีย ร่ายจั่วการ์ด2ใบด้วยบัดดี้เฮล บาคุ พวก fighter ที่โง่เง่าเน่ะไม่มีวันเข้าใจเป้าหมายอันสูงส่งของการจัด deck หรอกนะ ร่าย Accel End ได้เพิ่ม1 gauge ในการที่โลกจะได้เห็นการจัด deck อันยอดเยี่ยมของฉันจำเป็นต้องมีสหายที่ตั้งเป้าหมายไว้สูงส่ง ตัวฉันที่คิดแบบนั้นได้เลือกเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาเพื่อเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์และเขาก็คือ บาคุ นายยังไงล่ะ
ฮะ
หมายความว่ายังไงเหรอขอรับ
เริ่มด้วยการสอนให้นายรู้จักความสนุกของการจัด deck บอกเป้าหมายอันสูงส่งให้รู้ และถ่ายทอดวิชาทั้งหมดให้เพื่อให้นายมาร่วมกับฉัน แต่ว่า สุดท้ายแล้ว นายก็ยัง
ผมอยากจะเป็นนักจัด deck ที่ช่วยสนับสนุน fighter ในทุกๆทางที่ทำได้ครับ
ว่าไงนะ ร่าย Devil Stigma ทำลายเดดเกต มาเป็นลูกศิษย์ของฉันอีกครั้งเถอะนะ
พี่เรดซึ นี่พี่คิดจะหลอกใช้ผมตั้งแต่แรกเลยงั้นเหรอ
แต่ว่า ตอนนี้มันมีคนที่เข้าใจฉันอย่างแท้จริง ดูไว้ให้ดี นี่คือสภาพของโลกที่ถูกกลืนกินโดยความมืดและก่อเกิดเป็นกฎและระเบียบใหม่ บัดดี้คอล ไปที่ช่องกลางซะ บัดดี้ monster ของฉัน มังกรดำแห่งจุดจบเดดทาริกา นี่คือร่างของมังกรดำที่คู่ควรกับวันสิ้นโลกยังไงเล่า และด้วย skill ของเดททาริก้าไมเควก การ์ดเผ่า Deep ที่อยู่ใน drop zone ทั้งหมดจะเข้ามาอยู่ใน zone
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ด้วยการถอด soul 3ใบกลับเข้ากอง จะทำให้การโจมตีของอีกฝ่ายไร้ผลไม่ออกจากสนามไม่กลับขึ้นมือและตอนนี้เดททาริก้ามี soul อยู่ทั้งหมด24ใบ เท่ากับจะต้องทำลายเดททาริก้าถึง9ครั้งช่องกลางของฉันถึงจะเปิดออกยังไงเล่า
9 ครั้งงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมใน drop zone ถึงได้มี monster เผ่า Deep อยู่มากมายตั้ง24 ใบได้ล่ะ
ที่ค่อยๆใช้ gauge ร่ายเวทมนต์เพื่อเอาการ์ดออกจากกองเป็นจำนวนมากก็เพื่อสิ่งนี้เองสินะขอรับคุณหนูครับ
ทั้งหมดเป็นไปตามแผนที่วางแผนงั้นเหรอ
ถูกต้องตามนั้นเลยขอรับ
ถ้าถอด soul แล้วการโจมตีไม่เกิดผลแล้วก็ถึงจะใช้ skill penetrate ก็ทะลวงไม่ได้นะสิ
เข้าตาจนซะแล้วสินะขอรับทำยังไงต่อดีล่ะเนี่ย
โชซันโจมตีใส่เดททาริก้าเลย
เปล่าประโยชน์
เฮ้ยเอาสั้นแฟนทอม
เหลืออีก8 ครั้งรำก็จัดการเลย
เอาไปกินซะ เฮ้ย เหลืออีก7 ครั้ง
เฮ้ยย่า
The move it
เหลืออีก6 ครั้ง
หน่อยอึดนักนะ Your move
Draw Charge and draw เดททาริก้าโจมตีใส่ fighter Madness Hurricane
ย่า
กาโอ
Double Attack
ไร
กะแล้วละ
โล่แห่งมังกรเขียว
ถ้างั้นกัสเปลจัดการเท้าสั้นเรเปีย
รับทราบ
นักสู้กาโอเหลือพลังชีวิตแค่2หน่วยหรือนี่จะเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิตกันแน่ล่ะคะ
บัดดี้ไฟท์น่ะ เป็นเกมที่ชนะกันด้วยการเปิดช่องกลางของอีกฝ่ายแล้วโจมตีเข้าไป
เรื่องพนันไม่ต้องบอกข้าก็รู้หรอกนะ
ปกติในแต่ละ turn จะมีการ์ดบนมือเพิ่ม1ใบ และเมื่อพบกับกำแพงที่ทำลายไม่ได้ และเมื่อถูก double attack การ์ดก็จะถูกทำลายไป turn ละ2ใบ นั่นเท่ากับว่า ชัยชนะเป็นของฉันอย่างแน่นอน
ปกป้องตัวเองด้วยกำแพงแล้วรีดเอาการ์ดในมืออีกฝ่ายไปเรื่อยๆอย่างนั้นสินะ
สำหรับ fighter อย่างพวกเราแล้วถือว่านี่เป็นกลยุทธ์แสนพื้นฐานที่ไม่มีอะไรน่าอวดเลยสักนิดเดียวเนาะ
ไม่ยอมให้อีกฝ่ายได้ขยับตัวด้วยซ้ำละสินะโถ่เอ้ย Deck ของฉันจะทำลายแม้แต่ความรู้สึกที่อยากต่อสู้ และเทพธิดาแห่งชัยชนะก็จะไม่มีวันโปรยยิ้มให้กับคนที่ไม่คิดจะสู้เด็ดขาด
ไรดราโกจิเนียส
เพิ่มการ์ดบนมืองั้นเหรอ
ไอ้นี่มัน เวทมนต์ที่จ่าย2 gauge เพื่อจั่วการ์ด2ใบในตอนที่มีพลังชีวิตไม่ถึง5หน่วยนี่นา
ไม่เสียชื่อกาโอเลยเคโล
เพิ่มการ์ดบนมือขึ้นมาจนได้สินะ
deck ของบาคุทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
นินยอดเยี่ยม
กาโอที่ใช้ deck นั้นน่ะก็เยี่ยมไม่แพ้กันเลย
สุดยอดไปเลยละโย่
ดรัมจะลุยแล้วนะ พัฒนาไปสุดยอดมังกรเกราะเหล็กดรัมเบรกเกอร์ดราก้อนให้พวกเราได้เห็น ราชแท้จริงของนายหน่อย
สุดยอดมังกรเกราะเหล็ก ดรัมเบรกเกอร์ดราก้อนปรากฏกาย
ดรัมจังเปลี่ยนร่างได้เหรอ ที่ผ่านมาก็เคยเปลี่ยนไปแล้ว3ร่าง คราวนี้จะเปลี่ยนไปแบบไหนอีกกันเนี่ย
จัดการที่โจมตีใส่เดธทาริก้า
จัดให้ เอาไปกิน ย่า เหลืออีก5ครั้ง
ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน พวกนายสองคนก็ทำลายเดธทาริก้าไม่ได้หรอก
ไม่ใช่สองคน รวมกับบาคุด้วยเป็น3คน
กาโอ
เอาไปกิน
เรียบร้อยค่ะ
The move it
แต่ว่าถ้าจะทำลายเดธทาริก้าให้ได้ก็ยังต้องโจมตีเข้าไปอีก4ครั้งนะคะ ระหว่างนั้นการโจมตีของนักสู้เกรมลินก็คงไม่หยุดง่ายๆแล้วค่ะ
Madness Hurricane
Move ดรัมมาที่ช่องกลาง
ได้เลย เฮ้ย ยังไหวอยู่หรอกนะ
เดธทาริก้าโจมตีอีกครั้งแล้วค่ะ
ข้าจะปกป้องช่องกลางไว้เอง
ฉันจัด deck นี้ขึ้นมา เพราะเชื่อในตัวกาโอ
ฉันสู้ด้วย deck นี้ เพราะว่าเชื่อในตัวบาคุ รอ โอ้ย ยะ
บนมือของท่านกาโอ มี Roaring Slash Gargantua Punisher Thousand Rapier Dragon แล้วก็โล่แห่งมังกรฟ้าขอรับ
ถ้าเก็บโล่แห่งมังกรฟ้าไว้บนมือ รวมกับ skill move ของดรัม turn หน้าก็ยังป้องกันได้อยู่นะ
นั่นมันวิธีที่จะไม่แพ้ แต่ว่าสิ่งที่กาโอต้องการอยู่นะ คือวิธีชนะต่างหาก
Charge and Draw Move ดรัมไปช่องขวา ออทอซันไปช่องซ้าย แล้วก็ call มิสบังเกอร์ดราก้อนไปที่ช่องกลาง
เฮ้ยเฮีย
พร้อมประจันบานอีกครั้งกับโอฟอร์เมชั่นเนส บินเลยมิสบังเกอร์ดราก้อน
บาคุริวกะจะวิวัฒนาการ
เป้าหมายก็คือหัวใจ Lock on
ด้วยหัวใจของฉันกับกาโอที่เชื่อมั่นในกันและกันไง
Missile ยิงได้
เด็กที่วิวัฒนาการงั้นเหรอ
Missile Bunker Dragon หลังจากโจมตีแล้วจะกลับเข้ากอง และจะเพิ่มให้1 gauge ด้วย
นอกจากนั้นพอมีการกลับสู่กอง ก็ยังได้ gauge เพิ่มด้วยจากผลของ Dragon Return System นะขอรับ
โอ้ Thousand Phantom
การโจมตีของนักสู้กาโอทำให้เดธทาริก้าไม่เหลือ soul อีกแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ตัวเปล่าแล้วเปลือยซะแล้วค่ะ
รัมซอน เย้ย รัม
ที่เหลือข้าจัดการเอง รอบหมุนเต็มพิกัด สว่านทะลวงภูผา ริวรัม เบรเกอร์ แถม skill Penetrate ด้วย
ทำลายเดธทาริก้าได้จริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ย ไม่มี monster ที่คอยป้องกันเจ้าอีกแล้วนะ
พวกนายไม่มีวันเข้าใจ
ฮะ
บาคุนะ สำหรับฉันแล้วบาคุนะ
อ๋อ
พี่เรตสึ
นายจะบอกว่านายกำลังสู้ไปพร้อมกับ fighter ที่ตัวเองเชื่อมั่นอย่างนั้นเหรอ
Final Phase
Final Phase
บาคุ
ไร
นี่พี่เรสึ
ว่าไง
นักจัด deck เนี่ยมันสุดยอดไปเลย ช่วยสอนผมให้มากกว่านี้ได้ไหมอะ
ได้สินักจัด deck น่ะเป็นอะไรที่ลึกล้ำมากนะ
<laughs> ผมขอเรียกพี่เรสึว่าอาจารย์ได้ไหมอะ
อ๋อ <laughs> สำหรับฉันแล้วบาคุน่ะไม่มีใครมาแทนได้
ไม่ตาย Roaring Slash Gargantua Punisher
Game End Winner มิกาโดกาโอ
โอส ขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
เรียบร้อยค่ะ นักสู้กาโอเอาชนะนักสู้เกรมลินไปได้ พาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศสำเร็จแล้วค่ะ
สำเร็จแล้วนะ
อ๋อ
กาโอ
ฮะ
ขอบใจมากนะ สำหรับฉันแล้ว นายคือสุดยอด fighter
ขอบใจนะ บาคุ
พอนักจัด deck สนิทสนมกับ fighter ก็เกิดเป็นพลังที่ไม่อาจคาดเดา ฉันไม่ยอมรับหรอก ถ้างั้น ก็ปรับ deck ของฉันให้ดีขึ้นกว่าเดิมสิ ถ้าเป็นตัวนายในตอนนี้ น่าจะทำได้อยู่นะ
เอ๊ะจากนี้เรามีคำประกาศของท่านกาเอ็นคิวยะผู้จัดการแข่งมาให้ได้ฟังกันละค่ะ
ในตอนนี้การแข่งขันก็เหลือแค่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นเซอร์ไพรส์สุดท้ายที่ผมเตรียมไว้ นั่นคือจะประกาศผลการประกบคู่
ผลการประกบคู่เหรอ
ในไม้แรก นักสู้โซเฟียซาฮารอฟปะทะนักสู้คุโรดาเคเทสุยะ ในไม้สอง นักสู้อารากามิโรกะ ปะทะนักสู้คิซารากิซันยะ รอบขุนพล อัศวินทามิน ซึ่งก็คือนักสู้ริวเอนจิทาสุคุปะทะนักสู้มิคาโดะกาโอ รวมทั้งหมด 3 คู่ค่ะ
เจ้ากาเอ็นเคียวยะ บังคับให้สู้กับรุ่นพี่ทาสุคุในสถานการณ์ที่บีบคั้นสุดๆเลยเนี่ย
ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าหมอนั่นต้องวางแผนอะไรบางอย่างไว้แน่ๆ
อ๋อ